เตือนภัยครับพี่น้องครับด่วนแฟนเพจโทรมาว่าแก๊งลักเด็กน้อยครับ ยังอยู่ในอำเภอบ้านดุงครับพี่น้องครับ รถเชฟโอเล็กสีขาวด้วยครับพี่น้องยกสูงระมัดระวังเป็นหูเป็นตาเหมือนกันด้วยครับพี่น้องครับ
แล้วน่าเชื่อบ่ว่าเป็นแก๊งลักเด็กหรือจั่งใดจั่งใด
หนูว่าแม่นอ้ายผู้เห็นรถที่ไปจอด มันจะมีมาสองคันมันมีรถเก๋งประกบดากมันมานำรถเก๋งสีขาว
อืม อืม
แล้วรถคันที่จอดดักมันจะเป็นเซฟโรเล็กเมื่อวานนี่บ่รู้ว่าเป็นยี่ห้อหยังเพราะว่าตอนนั้นที่ไปแจ้งความกับตำรวจอัน เด็กน้อยจำได้แค่ว่าเป็นรถสีขาวคือเขากับอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะเขาก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นรถอิหยัง
อืมอืม
ก็เลยไปแจ้งกันความไว้ว่าลงบันทึกไว้กับตำรวจว่าเป็นรถปิกอัพสีขาวแต่บ่รู้
แจ้งความแล้วแม่นบ่ครับตอนนี้
จ้าไปแจ้งเมื่อวานนี่แหละไปลงให้เพิ่นลงบันทึกไว้ให้
อืม ย้านบ่คุณแม่ในฐานะคนเป็นแม่ย้านบ่แบบนี้
โอ๊ย พ่อใจสิเบือสิขาดตายนี่จ้า
อ๋อ
บัดทีนี้หัวนี่บาดขาเลือดย่อยที่แรกว่าลูกแม่มันมีคนเพิ่นมาเห็นแม่แล้วมันมีคนในนักเลงมันจะมาจับหนูนว่าแม่ก็ว่าลูกเว้าเล่นบ่แขนลูกบาดเหมือนหัวก็บาดย้านแฮงหลายสั่น
อ๋อ ไปไกลไหมจากนี้ไปไกลไหมลูก
ก็
ประมาณ
ประมาณ
นู้นไหมถึงเห็น กอไผ่ไหมล่ะแบบนั้นไหมถึงยัง
ถึง แต่ว่าเลยไปนิดนึง
ใช่ไหม
ต
ชี้ชี้ชี้อีกนิดนึง
รงนี้ครับ
ถนนเส้นนี้แหละใช่ไหมลูก
ใช่ครับอยู่ตรงใกล้ๆกอไผ่เลยครับ
อ๋อ วิ่งออกหนีซ้ายมือหรือขวามือ
ตรงนี้ครับไปบ้านหลังนู้นเลยครับผมไปปั่นจักรยานกับพี่ครับ แล้ว ไอ้ พอ ปั่นไปได้สักพัก เห็น รถ กระบะคันสีขาวมาผมนึกว่าเขามาส่งของครับ ปั่นจักรยาน ดูอยู่ สักพัก
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ